How to แต่งหน้าไปอีเวนต์คือขึ้นกล้องมากเลยเราถนัดแต่งหน้านัวๆนะคะลุคนี้นัวมากแล้วก็คือแบบกล้องจับ
เหมือนเดิม
makeup ได้ทุกส่วนเลย
ลุคนี้จะใช้
เป็น Many Lens Idolly Pop Brow นะคะ สีสวยมาก แล้วก็เราจะมาลงคอนซีลเลอร์ต่อเลยของ
เป็นของ
Maybelline Super Stay นะคะเราก็จะเก็บรอยไปก่อนหนึ่งรอบ แต่ว่ายังจะไม่ลงรองพื้นนะคะทุกคนคือเก็บให้หน้าดูแบบเนียนนิดนึงนี่เราจะมาแต่งตาก่อนก็ปรับพื้นตาให้สว่างขึ้นแล้วก็ใช้
เพราะว่าลุค
โอ ดี บี โอค่ะ
จะใช้เบอร์
ศูนย์ห้า เป็นหลักนะคะ ก็จะใช้สีน้ำตาลทาทั่วเปลือกตาเลยสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมามาขัดเบ้านะ
แล้วก็ใช้
ให้ตามันดูมีความแบบชัดขึ้น
แล้วก็เน้นที่
ขอบหางตาล่างแล้วก็มาทำ dolly eye ด้วย
ต่อไปก็ใช้
สีที่สว่างมาทำ dolly eye ให้ดูป๊อปขึ้นนะ palette เบอร์สิบนะคะ
เสร็จแล้วก็ใช้
จะเป็นสีน้ำตาลที่เข้มที่สุดมาเขียนขอบตาล่างเขียนตั้งแต่หัวตาจนไปถึงหางตาเลยนะคะ
เราก็จะเขียน
แล้วก็สร้างเงา dolly eye เพิ่มด้วย Canmake สีดำนะคะ
แล้วเราก็ใช้
มาเขียนขอบตาล่างให้ชัดแล้วก็วิ่งหางออกมาแบบนี้เลยอายแชโดว์มาเก็บอีกรอบให้เส้นดูละมุนขึ้นอายแชโดว์สีเดิมนะคะ
แล้วเราก็ใช้ แล้วก็ใช้
มาทาเน้นด้านในเปลือกตา
อายแชโดว์เสร็จแล้ว
ก็จะเขียนขอบตาด้วย gel liner ของ Tony Moly นะ
ลุคนี้วิ่ง
หางแบบตรงๆนะคะ แล้วก็ยาวมากๆเขียนให้ชิดโคนขอบตามากที่สุดด้วยตาข่ายกาวตาสองชั้นนะคะ
แล้วก็จะเขียน แล้วก็ติดตา
ให้ตาดูโตขึ้นแบบนี้นะ
แล้วเราก็จะมาเน้น dolly eye ให้ดู
ดูป๊อปมากกว่าเดิมนะด้วย Too Cool for School นะคะเมื่อเราจะเน้นที่กลางตากับหัวตา
ซึ่งตัว shimmer เสร็จแล้วก็ติดขนตา
ปลอมเลยจะใช้ขนตาปลอมที่มีความจับช่อแบบนี้นะคะ
จะติดเป็นแนว
ตั้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆ ใช้แหนบอะดันเขาลงมานิดนึงจัดทรงเนาะชอบแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยจะปัดทั้งขนตาปลอมแล้วก็ขนตาล่างของเรานะเสร็จแล้วก็จะมาเขียนคิ้วต่อเลยค่ะ
พอได้ทรงที่ชอบ งามตา
ซึ่งคิ้วก็จะเขียนให้เป็นทรงคิ้วของไม้เลย
แล้วก็ลง cushion ด้วย
Tony Moly นะคะ แล้วก็เก็บรอยสิวด้วยคอนซีลเลอร์ของ Maybelline อีกรอบคอนซีลเลอร์ที่มีความเป็นเหมือนไฮไลท์เนื้อ
แล้วก็ใช้เป็น
matte นะคะ มาไฮไลท์ที่หน้าทีนี้ทำให้หน้าเราดูแบบมีมิติขึ้นมากไม่ให้เสียเวลานะคะ
ซึ่งวิธี อันนี้ไม่
ใช้ Mille นะมา tone up คอให้คอมันมีความแบบสว่างเท่ากับหน้านะคะทารอให้ตัวไฮไลท์มันเซ็ตตัวนะคะ
คือไม
เสร็จแล้วก็ค่อยเกลี่ยนะ
ไมก็จะเกลี่ย
ตัวคอนซีลเลอร์แล้วก็ไฮไลท์พร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนหน้าก็จะดูละมุนขึ้นเลย
แล้วเราก็ใช้
mildnitha นะคะมา shading หน้าให้ดูเล็กลงบัตรของ
แล้วเราก็ใช้
ที ซี อี นะคะ สีนี้มาทาที่หน้าแก้มแล้วก็ใช้ตัวไฮไลท์เขาด้วยนะคะ คือสีมันนัวมากแล้วทำให้ผิวเราดูเบลอขึ้นด้วย
เสร็จแล้วก็ shading
หน้าเพิ่มนะคะ จะมา shading จมูกให้มีความแบบเป็นสันเป็นคมขึ้นเฉดเหมือนเป็นรูปตัว
จะเน้น
C นะคะ แล้วก็มาเก็บตรงปลายจมูกให้เล็กลงมาวาดกระจับปากด้วยให้ดูเหมือนกระจับปากแมวนะคะ
แล้วก็
ทุกคนเขียนกลางขอบปากนิดนึงให้ปากดูมีความแบบอวบอิ่มขึ้นแบบนี้
แล้วก็มาเขียน สุดท้ายใช้ไฮไลท์ของ
Judy Doll นะคะ มาทาที่หัวตาแล้วก็ตรงปลายจมูกกลางจมูกให้หน้ามันดูแบบป๊อปขึ้น
ในส่วนของลิปใช้เป็นของ
Heart Percent ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนว่า
แน่นอนว่า
lip liner ตัวนี้คือดังมากของ Heart Percent นะคะ เบอร์ ยี่สิบ ก็คือต้องมีเลยเพราะว่าเขียนดีมาก
แล้วก็ใช้ลิป
base เบอร์ ศูนย์สี่ มาปรับพื้นปากนะคะ แล้วก็ใช้ Glowy Tint เบอร์ ศูนย์แปด มาทาให้ทั่วปากเลย แค่นี้ก็คือ finish look คือสวยมากประมาณนี้ก็สามารถ
ใครชอบลุค
save คลิปไปแต่งตามกันได้นะ